คุณผู้ชมครับเที่ยงนี้มาติดตามสถานการณ์ไฟป่านะครับที่ลุกลามเข้าพื้นที่สวนยางพาราที่บ้านบางโงสรายอที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าดับไฟป่าเพื่อที่จะยับยั้งความเสียหายซึ่งชาวบ้านนะครับกว่า 2,000 คนนะครับก็ได้รับผลกระทบต่อการเกิดไฟป่าในครั้งนี้นะครับติดตามเพิ่มเติมจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ
เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการทางอากาศยานและภาคพื้นดินเข้ายับยั้งไฟป่าที่ลุกลามเข้าสู่สวนยางพาราของชาวบ้านที่บ้านบางโงสรายอในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแต่ว่าการทำงานในวันนี้ก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคค่ะ กองทัพภาคที่ 4 ใช้เฮลิคอปเตอร์บินโปรยน้ำเหนือพื้นดินบ้านบางโงสรายออำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อสกัดกั้นไฟไม่ให้ลุกลามเข้าสู่สวนยางพาราและบ้านเรือนของชาวบ้านหลังจากตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไฟป่าได้ลุกลามสวนยางพาราของชาวบ้านเสียหายกว่า 50 ไร่และช่วงเช้าที่ผ่านมาสถานการณ์ไฟป่าก็ยังไม่สงบทำให้ชาวบ้านต้องออกมาแผ้วถางป่าและสร้างแนวคันดินเพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามเข้าสู่สวนยางของตัวเองแม้จะรู้ว่าวิธีการนี้ไม่สามารถยับยั้งไฟป่าได้หากมีกระแสลมแรงด้านกำลังของอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสุไหงโกลกยังคงเข้าดับไฟต่อเนื่องพร้อมเปิดเส้นทางเพื่อนำรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่เข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์ไฟป่าที่ยังคงลุกลามและกระตุ้นให้เครือข่ายชาวบ้านออกมาช่วยกันดับไฟให้มากขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะเอารถแมคโครของทหารนะครับดันแนวเพื่อจะเอารถน้ำเข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่ปัญหาอุปสรรคคือตรงนี้เราไม่มีแหล่งน้ำเลย ต้องใช้รถรีเลย์น้ำมาจาก ในเขตเทศบาลนะครับแล้วก็รถแมคโครที่จะลงไปได้ก็มันเป็นพื้นที่รุนะครับต้องหาแนวนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปเดินดูแนวหมดแล้วนะครับคาดว่าวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคอะไรมากไปเราคงจะคุมตรงนี้ได้นะครับเพื่อป้องกันทรัพย์สินของชาวบ้าน
ขณะที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจ 36 นำกำลังสนับสนุนเข้าปฏิบัติการดับไฟป่าทั้งการสนับสนุนด้านกำลังพลรถบรรทุกน้ำและรถแมคโครขนาดใหญ่เพื่อเปิดเส้นทางในการเข้าไปดับไฟเพื่อให้ปฏิบัติการดับไฟป่านั้นทำได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้นะคะกรมแพทย์ทหารบกยังได้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือประชาชนในชุมชนบ้านบางโงสลายอที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันไฟป่าโดยเฉพาะเด็กคนชราและผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานดับไฟมานานเกือบ2 สัปดาห์ซึ่งเป็นการช่วยสร้างมวลชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่จะจับแต่ปืนนะครับแต่มาครั้งนี้นะครับเราต้องมาถือสายยางนะครับก็ เราก็ทำได้นะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับได้รับคำแนะนำจากทางอำเภอจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่หลักที่เขารับผิดชอบนะครับเราก็สามารถปฏิบัติได้
บ้านบาโงสรายอมีประชากรประมาณ 2,700 คน ซึ่งทุกปีแม้ว่าจะเกิดไฟป่าในเขตป่าสงวนใกล้ชุมชน แต่ก็ไม่เคยรุนแรง ไฟป่าที่ลุกลามอย่างรวดเร็วในปีนี้จึงสร้างความกังวลให้ชาวบ้านอย่างมาก โดยเฉพาะชาวสวนยางพารา เพราะว่าการปลูกยางนั้นเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดไฟป่าค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ในส่วนของทหารช่างนั้นอยู่ระหว่างการนำรถแบ็คโฮเข้าขุดหาแหล่งน้ำรวมถึงการสร้างแนวคันดินนะคะเพื่อป้องกันไฟป่าไม่ให้ลุกลามเข้าสู่ชุมชนที่บ้านบาโงสรายอในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งหากสถานการณ์ไฟป่านั้นไม่ถูกซ้ำเติมด้วยกระแสลมวันนี้คาดว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถยับยั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่นี่ได้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณติชิลาครับ
ค่ะ